สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะครับในชุดรอบนะครับในรอบเที่ยงนะครับมาพบกับพี่ๆสมาชิกอีกแล้วนะสำหรับแผงจรในชุดรอบเที่ยงของเรานะครับต้องบอกเลยว่าพี่เอ้ยเพิ่งได้พระมาใหม่นะครับนะในพระชุดนี้นะครับพี่ลองดูหน้าพระนะครับองค์ละ2คู่ละ3พี่องค์ละ200คู่ละ300เป็นพระที่ต้องใช้คำว่าหน้าพระที่สวยเลยล่ะพี่นะครับไม่ใช่พระธรรมดาทั่วไปแน่นอนนะครับใครไวใครได้พี่นะเข้ามาคัดเข้ามารับชมและเข้ามาเลือกชมไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้มีอะไรพี่ๆได้รับชมกันบ้าง เดี๋ยวผมเริ่มไปแล้วกันพี่นะครับรายการแรก เอาไปองค์ละ2คู่ละ3พี่นะครับแบ่งแบบโปรโมชั่นเลยพี่ลองดูหน้าพระนะเพิ่งได้มาเลยพี่นะแล้วลงให้ได้รับชมเลย องค์แรกเป็นเนี่ยพี่สมเด็จองค์ดำนะครับหลังยันเขาได้หลังยัน5เหมือนคล้ายๆเป็นของหลวงปู่ทิมคล้ายๆนะนะครับเนี่ยดูดิเขาเขียนไว้ด้วยนะครับอันที่อ่านไม่ออกอ่านไม่ออกพี่เพิ่งได้มาเลยดูในถุงซีลพี่พระเดิมมากดูเนื้อดิ พี่ดูดิ พระ เดิมมาก นะครับนี่ดูได้เลยเนี่ยเห็นไหมพระเดิมๆเลยพี่ เอา200คู่ละ300พี่บางทีเราก็ไม่ทราบหรอกพี่ว่าพระที่ไหนนะแต่แบบแบ่งปันให้พี่ๆสมาชิก200คู่ละ300บาท นะครับนี่หลวงปู่ภูแซยิดพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับเอามาจัดให้อ่ะนะครับเพิ่งได้มาผมมาจัดให้เลยนะครับเข้ามาคัดเข้ามาเลือกเข้ามารับชมไปพร้อมกันในช่วงพักกลางวันของเรานะครับในช่วงนี้นี่หลวงปู่ภูพี่แซยิดนะ สวยกว่านี้ไม่มีแล้ว นะพี่สวยกว่านี้ไม่มีแล้ว นี่แซยิดนะ แซยิดหลวงปู่ภูครับพี่ โอ้สวยจริงดูดิ เนี่ยแซยิดเอา200คู่ละ300บาทนะครับองค์นี้เหมือนหลวงปู่บุญนะแต่หลังไม่ได้จานพี่นะครับเป็นพิมพ์ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะ ครับเนี่ยดูเนื้อได้เลยพี่เนี่ยเป็นพิมพ์ของหลวงปู่บุญแต่หลังไม่ได้จานนะ แต่จริงๆเลยผมก็ว่ามันก็โอเคอะพี่ดูดิพระเดิมมากพี่เพิ่งได้มานะ200คู่ละ300บาทนะครับแล้วก็ ขุนแผนพี่ทรงพลใหญ่ องค์นี้เป็นขุนแผนนะครับเป็นรูปแบบทรงพลใหญ่นะครับซึ่งรูปแบบแบบนี้นะครับต้องขออนุญาตใช้คำว่าเขาเดิมนะพี่นะเขาเดิมเขาสวย หลังปาดเดิมๆนะพี่หลังปาดเดิมๆเขาเดิมเขาสวยเขาธรรมชาติ หลังปาดเดิมเอา องค์นี้เอา200คู่ละ300บาทนะครับ อุปคุตครับพี่นะอุปคุตพี่จ๋าลงดูเนื้อแล้วกันนะครับเนื้อเขาแห้งเนื้อเขาเก่าเนื้อเขาเข้มขลังครับพี่นะครับอุปคุต นะครับด้านหลังนี่ตะไบนี่กลืนหมดเลยไหมร้อยหล่อธรรมชาติมาก200คู่ละ300บาท นะครับ200คู่ละ300เดี๋ยวเราไปกันต่อครับพี่นะครับหลวงปู่ยิ้ม ดูพิมพ์เนี่ยนะครับหลวงปู่ยิ้มพิมพ์อุ้มท้อง ดูเนื้อหาแล้วกันพี่นะครับเนื้อหาเขาชัดเจนนะครับและจัดจ้านนะครับเนื้อหาเขาชัดเจนนะพี่นะครับและจัดจ้าน หลวงปู่ยิ้มพิมพ์อุ้มท้อง เห็นไหม200คู่ละ300บาท นะครับแล้วก็องค์นี้เลยนะสำหรับองค์นี้จะเป็น จริงๆอะองค์เนี้ยนะพี่นะเป็นพระสามใช่ไหม เนี่ยเป็นพระสามไหม ดูเนื้อดิ เนี่ยพี่ดูเนื้อได้เลยเนี่ยองค์นี้นะ นะครับพระสามครับพี่นะพระสามลำพูน นะครับพี่จ๋าองค์นี้เป็นพระสามลำพูนนะ โอ้โหสวยจริงพี่ นะครับพระสามลำพูนนี่สวยจริงครับพี่200คู่ละ300 บาทนะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับอยู่ในเลี่ยมเดิมๆเลยองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อโสธรนี่พี่นะเหรียญอาร์มพี่ดูความเก่าความแห้งนะพี่นะดูฟอนต์ตัวหนังสือได้เลยนะครับดูความเก่าความแห้งแล้วดูฟอนต์ตัวหนังสือได้เลยพี่200คู่ละ300 บาทนะครับอันนี้จะเป็น หลวงพ่อเชื้อมีนะพ่อเชื้อวัดสะพานสูงนะครับเป็นสมเด็จหลังลายเซ็นนะ พ่อเชื้อ เนี่ย เห็นไหมพ่อเชื้อวัดสะพานสูงนะพี่บางซื่อเนี่ยเห็นไหมเอียงให้ดูเนี่ย ชัดเจนพี่นะครับเนื้อหาจัดจ้านมาก200คู่ละ300 บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ดูหน้าดูตาได้เลยพี่นะอยู่ในกรอบเก่าๆเลยเนี่ยพิมพ์นิยม อันนี้คือใส่กรอบมาเดิมๆเลยพี่นะครับใส่กรอบมาเดิมๆสวยๆเลยพี่นะครับเส้นจีวรนี่พลิ้วไหวดังสายน้ำนะครับ200คู่ละ300 บาทนะครับ เหรียญจักรเพชรวัดดอนนะครับนะเท้ามหาพรหมธาดานะครับเหรียญจักรเพชรวัดดอนครับพี่นะครับเนื้อสวยมากนะครับนี่ครับพี่จักรเพชรนะ นะครับพี่เหรียญจักรเพชรนะ200คู่ละ300 บาทนะครับองค์นี้จะเป็นพระจริงๆเลยองค์นี้เป็นพระคล้ายๆเป็นพระลีลาปะ เป็นพระลีลาหรือเป็นพระยืนอยู่จริงๆก็เป็นพระปิดตานี่แหละเนี่ยแม่มือเนี่ยแม่มือกลางออกปิดตานะคือคล้ายๆจริงๆอะผมนึกว่าเป็นผงกระดูกผีนะครับพระแบบนี้นะโซนเนื้อพระแบบนี้นะคล้ายๆพระผงกระดูกผีวัดโพ เหมือนเลยเนี่ย200คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นพระนางพญาครับพี่นะครับเป็นพิมพ์สังกตินะโอ้โหเม็ดกรวดนี่รอยเห็นไหมรอยผอมแผมนะครับรอยแบบผอมแผมเลยพี่นะครับสวย เห็นไหมรอยแบบผอมแผม200คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นหลวงพ่อคูณนะพี่นะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธ หลวงพ่อคูณปริสุทโธครับพี่ วัดบ้านไร่ นะบ้านไร่นะพ่อคูณ200คู่ละ300 บาทนะครับนิกเกิลเดิมๆนะครับนิกเกิลเดิมๆครับพี่นะหลวงพ่อคูณนะ200คู่ละ300 บาท นะครับแล้วก็เหรียญอันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงปู่ทิมครับพี่นะครับเหรียญหลวงปู่ทิมนี่คาบตะกันเดิมๆนะคาบตะกันเหรียญนะ ครับเหรียญหลวงปู่ทิมครับพี่ นะครับปี18นะครับปี18นะปู่ทิม200คู่ละ300 บาทเจาะเห็นไหมเจาะเดิมๆเลยนะครับ200คู่ละ300เนี่ย ปู่ทิมอันนี้เป็นพระที่ผมเพิ่งได้มาเลยพี่นะดูท่ากระดานเนี่ย นะพี่ลองดูดิพระท่ากระดานนะครับนะดูความแห้งดูความเก่าดูไขได้เลยพี่เขาเรียกว่าไขตะกั่วเนี่ยดูเนี่ย สำหรับพระท่ากระดานนะ พี่ดูไขได้เลย เนี่ยทั้งไขทั้งความแห้งทั้งความเก่าเนี่ย เห็นไหมไขความแห้งและความเก่า นะครับองค์นี้เอา200คู่ละ300 บาทนะครับ200คู่ละ300นี่เลย องค์นี้จะเป็นพระลีลาครับพี่นะเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับนะเป็นรูปทรงของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะแต่น่าจะเป็นของหลวงพ่อโบยวัดมะนาวหรือเปล่าพี่นะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับซึ่งการหล่อแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ เนี่ยซึ่งการหล่อ เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยพี่ 200คู่ละ300 บาทนะครับอันนี้น่าจะเป็นจริงๆเลยเป็นสมเด็จนะพี่นะผมดูแล้วน่าจะเป็น ประมาณว่า พระครูสุพจน์หรือเปล่าอันนี้คืออยู่ในซองซีนเดิมนะซองมาเดิมๆเลยพี่ดูเนื้อได้เลยนะครับเนื้อพระแบบนี้ต้องขออนุญาตใช้คำว่าเนื้อพระที่ชัดเจนนะ ครับเป็นเนื้อพระที่มีความชัดเจนครับพี่นะและเป็นเนื้อพระที่มีความเป็นธรรมชาติ เห็นไหมเนื้อพระที่มีความชัดเจนและเนื้อพระที่เป็นธรรมชาติเอาไป200คู่ละ300 บาทนะครับเป็นของพระครูสุพจน์หรือเปล่านะครับแล้วก็ซุ้มกอดำอันนี้เนื้อดำแบบแกร่งมากครับพี่ข้างกระหนกนะ นี่ครับพี่ดำเนื้อดำนะเนื้อดำข้างกระหนกสวยพี่แห้งแม่แห้งแก๊กเลยนะ ครับแห้งแก๊กเลยนะ เนี่ย เอาไป200คู่ละ300 บาทนะครับพี่จ๋า200คู่ละ300 บาทนะครับ200คู่ละ300แล้วก็เหรียญนี้เลยพี่นะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อแพรนะพี่นะน่าจะเป็นกระไหล่ทอง นะครับหลวงพ่อแพรเห็นไหมนี่พระเหรียญแบบเดิมๆพี่อายุ94 ปีพระแท้ดูง่ายเลยนะ200คู่ละ300นะครับรูปอาแปะ นะครับรูปแปะโรงสีครับพี่นะครับอันนี้จะมีผ้ายันด้วยนะ ผ้ายันสีเหลืองนะน่าใช้นะถ้าจะใครจะเอาไปค้าขายนะครับใครจะเอาไปค้าขายใครจะเอาไปเขาเรียกนะไปบูชานะพี่นะ เกิดพุทธคุณแน่นอน สำหรับองค์นี้นะเกิดพุทธคุณแน่นอน200คู่ละ300 บาทนะครับหลวงปู่ทวดองค์นี้จะเป็น97ครับพี่นะครับนะน่าจะเป็นพิมพ์กรรมการนะดูหน้าเดี๋ยว นะครับดูหน้าไหมหน้าแก้มอะไรเงี้ยจะเป็นขีดๆนะครับน่าจะเป็นกรรมการนะครับนะโอ้โหพี่เม็ดประธานนะพี่นะ พริบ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 เลยพี่เอ้ยนะเม็ดแร่นะพี่นะเม็ดแร่โอ้โหเป็นไงสวยเดิมธรรมชาติ200คู่ละ300 บาทนะครับสมเด็จครับพี่ องค์นี้จริงๆเลยเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะพิมพ์เส้นได้โอ้โหได้เลยไม่ว่าจะเป็นสวดทรงพิมพ์นะครับเนื้อหามวลสารความแห้งความเก่านะครับอ๋อต้องใช้คำว่าครบองค์ประกอบนะครับพี่ครบองค์ประกอบดูเนื้อด้านหลังดิ เห็นไหมดูเนื้อด้านหลังดินะครับราคาแบบมิตรภาพอ่ะราคาแบบมิตรภาพอ่ะ200คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็เหรียญ วัดท่ากระบือนะครับหลวงพ่อลุงนะครับหลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือพี่2484นะครับปี84พี่นะพ่อลุงวัดท่ากระบือ200คู่ละ300 บาทนะครับหลวงพ่อคูณเนี่ยพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเหรียญนี้ใช้ขู่ข้าเผื่อข้าใครไหมรุ่นรับเสด็จนะ ปี36นะครับรุ่นรับเสด็จปี36ครับพี่ อันนี้สวยๆเลยนะครับ200คู่ละ300รูปหล่อนะครับองค์นี้เป็นรูปหล่อโบราณนะครับเป็นเหมือนของหลวงพ่ออะไรอ่ะ ด้านหน้ามีตัวรอเรือรอเรือแบบเนี้ย แม้ด้านหน้ามีตัวรอเรือรอเรือพี่ก้นเดิม200คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็รูปหล่อ เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อจันทร์บางมอนนี่พี่นี่ครับเนื้อสวยเนื้อแห้งเห็นไหม ดูเนื้อได้เลยพี่นะครับเนื้อสวยเนื้อแห้งนะครับหลวงพ่อจันทร์บางมอน200คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นจริงๆเลยองค์นี้เป็น ของวัดกลางคลองข่อยนะครับสมเด็จนะพระอย่างหิ้งอย่างเดิมเลยพี่ดูเลย วัดกลางคลองข่อย วัดกลางเอา200คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นของหลวงพ่อเงินครับพี่นะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะ นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสภาพแขวนสภาพใช้งานจริงพี่นะสภาพแขวนสภาพใช้งานจริงเลย เห็นไหมพิมพ์ขี้ตา200คู่ละ300 บาทนะครับองค์นี้เป็นของหลวงพ่อโบย อันนี้เป็นทรงครุฑนะเวลาหลวงพ่อโบยวัดมะนาวพี่ดูง่ายนะครับเนื้อโลหะแบบนี้พี่นะครับเนื้อโลหะชัดเจน นะครับเนื้อโลหะชัดเจนแล้วเราเน้นธรรมชาติอ่ะ200คู่ละ300 บาทนะครับนางพญาครับพี่องค์นี้เป็นนางเนื้อดำนะครับเป็นพิมพ์เข่าตรง เห็นไหมเข่าตรงครับพี่นางพญานะ200คู่ละ300 บาทนะครับสมเด็จวัดระฆังแก่มวลสารนะครับองค์นี้นะแก่เม็ดซุ้มกอดู นะมวลสารหลักๆเลยองค์นี้พี่ดูแล้วกันนะครับน่าจะเป็นซุ้มกอนะดูโดยรวมแล้ว นะครับผมคาดยิดด้วยว่าน่าจะเป็นซุ้มกอนะครับเพราะเม็ดเขาสวยเม็ดเขาแห้งนะครับแล้วด้านหลังเนี่ย เห็นไหมดูด้านหลังเนี่ย โอ้โห ต้องใช้ว่า ธรรมชาตินะเนาะ ธรรมชาติด้วยพิมพ์ใหญ่พระระฆัง นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง200คู่ละ300 บาท นะครับแล้วก็องค์นี้เป็น น่าจะเป็นขุนแผนป่ะ เนี่ยน่าจะเป็นพิมพ์ขุนแผนนะ รูปทรงคล้ายๆหยดน้ำอ่ะ ใช่ดิเนี่ยดูดิ นะครับน่าจะเป็นพิมพ์ของขุนแผนเลยพี่นะแต่รูปทรงคล้ายๆรูปทรงหยดน้ำอ่ะ200คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ก็พี่นะครับสมเด็จอันนี้เป็นสมเด็จไพ่ตองนะครับเนื้อแบบดูเนื้อแล้วกันพี่นะเขาเรียกว่าเนื้อหนึบหนับอ่ะนะพี่จ๋าเรียกว่าเนื้อหนึบหนับอ่ะพี่นะครับลองดูในเนื้อแล้วกันนะครับเนื้อชัดเจนมากครับพี่นะครับสมเด็จไพ่ตองนะครับพี่นะจะหนาหน่อย หนาเห็นไหม หนาเดิมธรรมชาติ200คู่ละ300 บาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับหลวงปู่สุขครับพี่นะครับนะตารางในพนาข้างอุนะปู่สุขปากคลองมะขามเท่า นะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าพิมพ์สวยมาก200คู่ละ300 บาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ